โอเคครับผมกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมโอเควันนี้อยู่กับเกมมหาเวทผนึกมารนั่นเองครับโอเคไปเรามาดูกันต่อเลยว่าเราจะได้เล่นกี่คู่คู่ไหนสู้กันยังไงบ้างนะครับไปลุยกันเลย นี่ครับในเรื่องก็มาตั้งแต่ตอนการแข่งกันนะครับ อ่าอันนี้เป็นรายชื่อที่ว่าพวกนักสาปแช่งมานะครับผม เพจก็ได้รับข่าวแล้วว่าเออโอเคไป ไปลุยภารกิจเลย ไปกันสามคนนะครับ อ่าตามเนื้อเรื่องในการ์ตูนเด๊ะ โอเคที่ว่าผมไม่แปลก็เพราะว่าถ้าใครดูการ์ตูนแล้วก็จำไว้มาดูในเกมเพื่อความบันเทิงเอานะครับผมเพราะว่าผมขี้เกียจอ่านนะ โอ้นี่ครับ นักศึกษาตายกันเป็นเบือเลย
八十八橋なら俺も行ったことあります。そん時は何ともなかったですね。
อืม
でも行ってみるしかないわよね。
อันนี้ก็คือวางแผนกันแล้วครับว่าจะแยกกันไปนะ
いや、
นี่ไง
起き抜けに申し訳ないんだけどさ。
ไอ้หน้ารอยเย็บ
ちょっとお使い行ってきてくんない？
<laughs> พวกพระเอกคว้าน้ำเหลวนะครับสืบไม่เจออะไรเลย ไม่ไหวก็ต้องไหวนะอาจารย์โกโจให้มาไป ไม่ต้องทำหน้าบึ้งกันหรอก
ここまで気づかないとはマジでテンパってるのね。
別に何でも話してくれとは言わねえけどさ、せめて頼れよ。
積み木は寝たきりだ。この八十八橋の呪いは非常。本人が申告できない以上、
นี่ไงครับหญิงสาวที่โดนคำสาปนะ
いつ呪い殺されるかわからない。だから今すぐ払いたい。でも任務の危険度が上がったのは本当。
はいはい、もう分かったわよ。
ค่ะค่ะโอเคเข้าใจแล้ว <laughs>
初めっからそう言えよ。
โอเคอันนี้เรามาได้มาเล่นพระเอกกันนะครับสู้กับตัวอะไรก็ไม่รู้ว่ะ
これでいいのか？
ไป
勝つぞ。
มาสู้กับตัวอะไรเนี่ยอือหืออือหืออืมมา
血が吐いた。
รู้วิธีแล้วมามึงอะอืมอืมโอ้ยโหโดนพ่นว่ะได้ได้ได้แล้วก็อัดเข้าไปมาล่วงไหมล่วงไหมหืมหืมเดี๋ยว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 ขอถีบหน่อยได้ไหมล่วงไปเด้ล่วงเฮ้ยอืมเหี้ยแม่งอือหืออืออืมเดี๋ยวมึงเน่าเดี๋ยวมึงเน่าเดี๋ยวเหี้ยแม่งชอบกระโดดเหรอวะฮะกระโดดเหรอ กระโดดเหรอเรียบร้อยมึงเจออีกทีเดียวหลับอืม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 เฮ้ยโอ้โหมันพุ่งว่ะเดี๋ยวมามานี่มานี่มึงอะมานี่มาอืมอืมเชี่ยมึงหลบได้เหรอวะอยู่ไหนเนี่ยไม่ลงมาด้วยเวนนี่เฮ้ย
まだ出せねえ。
กูล็อกเป้าแล้วอัดแม่งอืมอืมโอเคพระเอกเราชนะแล้วไปดูคู่ต่อไปกันเลยครับอ่าคู่ต่อไปสู้กับอ๋อไอตัวนี้เหรอสู้กับอาจารย์โกโจเหรอ
負けねえ。
จริงดิไปดิต่อครับ
慎重に行こうぜ。
เฮ้ย โอ้โห สู้กับอาจารย์โกโจครับ อื้อหือ อาจารย์ไม่ออมมือมั่งเลยเหรอวะ
腹は変えられません。
จารย์ออมมือหน่อยดิ อื้อหือ อาจารย์ออมมือหน่อย จารย์ โอ้โห จารย์ผมจะตาย จารย์ <chuckles> จารย์ไม่ออมมือเลยอ่ะ เดี๋ยว
俺が本気でやってないって言うんです。
อือหืออื้อหือ โอ้
やってないんじゃなくてできてないんだ。
เดี๋ยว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 
例えばさ、この前の野球、
อืมอืม อืมอืมอืม
自分がアウトになっても野原の塁を進めたかった。
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นจาน
でも呪術師はあくまで個人競技。
โอ้โหสู้จานไม่ได้วะ
あの術師との連携は大事でしょ。
อือหือ
でも周りに味方が何人いようと。
อือหือจานให้กูอันนี้มั่งเด้จานจานเออ
僕についてこれるかな。
โอ้ยจานแป๊บนึงอือหืออือหืออืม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 โดนบ้างดิจานเออโอ้จานไม่โดนบ้างเลยจานอะสีชาติอะครับบล็อกได้มาเออกบอืมกันไว้ก่อนนั่นแหละมามามาจานจานโกโจเหรอสีชาติวะสีชาติไม่โดนไม่โดนไม่โดนเฮ้ยอือหือเดี๋ยวจานแป๊บนึงจานใจเย็นเอานี่ไปกินนั่นแหละอือหือจานจานเอานี่ไปนกนั่นแหละอืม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 จัดการมันอือหือบล็อกไว้ก่อนเจอจานกอโจบล็อกไว้ก่อนมาเอ้ยเฮ้ยโดนสวนว่ะโดนจานสวนว่ะจานใจเย็นเด้สีชาติเหรออืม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 บล็อกไว้ก่อนมาจานจะหลับแล้วจานโกโจอ่ะเฮ้ยกันไว้ก่อนอืมจัดการมันอือหือโอ้โหทำไมเล่นตัวนี้เหมือนยากขึ้นแล้วเนี่ยอืม
降参したら逃げた方がいいんじゃない？
อื้อฮือ โดนเตะปิวเลยวะ
危ない危ない。
อืมอืมจานจะตายแล้วเนี่ยมึงอะ
見逃すなよ。足奪っ
อืมอืมหือเรียบร้อยเรียบร้อยจาน
めんどくせえ。
大した怪我もなく終えられたな。余裕だな。
ได้เอ็ดอ้าวคู่ต่อไปอ๋อสู้ไอ้ตัวนี้ตัวเดิมเหรอ
これでいいの？
ครับสู้ไอ้ตัวนี้เหรอลำดับพิเศษกูไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วมามามาอืมหืมอืมเฮ้ยเดี๋ยวต้องโดนมึงต้องโดนกบกูเงี้ยอื้อฮือกันไว้ก่อนโอ้โหกันไม่ได้วะโอ้โหโดนทีแม่งเกือบตายเหี้ยอือหืออื้อหือเรียบร้อยมามาโดนหมาป่าฟันมึงอะอือหืออื้อหือมีหมาป่ามีนกมีกบอือหืออื้อหือเฮ้ยผมโดนทีเดียวผมจะหลับว่ะเชียนี่อืมอืมโดนกบอืมมาเอานี่เฮ้ยอื้อหือเฮ้ยอื้อหืออื้อหืออื้อหือโดนเต็มๆเลยอย่างงี้อืมอื้อหือจะหลับแล้วหมาป่าไปกระทืบมันจะตายแล้วครับกัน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 อืมหืมหืมหืมเรียบร้อยโอเคชนะครับผม <laughs> ตูดโกงเลยอ้าวคู่ต่อไปเล่นน้องค้อนเหรอครับไป
さっさと終わらせるわよ。
ได้เล่นน้องค้อนว่ะมาน้องค้อนสู้กับนักสาปแช่งเหรอ
てめえ目的は何だ。
มาอือหืออือหือมาถึงโดนเลยว่ะเรียบร้อยมาถึงผมโดนอัดเลยว่ะเชียมึงเจ๋งนักเหรออืมอือหือกันไว้ก่อนอือหือกันไม่ได้ว่ะอืม
呪力が足りないわ。
เฮ้ยอือหือเฮ้ยตื่นเอ้ยอืมโอ้โหโอ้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 ยโดนอัดอย่างเดียวเลยว่ะ
おい、ここからが本番。
หืมหืมหืม
まだ倒れない。よくも。
เรียบร้อยมาแม่งวิ่งมาให้มันต่อยวะอืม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 เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นอืมอืมอืมเวลาเหลือหนึ่งนาทีวะเรียบร้อยมึงเน่าอ่าไม่ตายแม่งเลยครับจังหวะนี้ดีดเรียบร้อยอ้าวโหจะตายเลยมึงกันไว้ก่อนมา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 เรียบร้อยชนะครับผมอุ้ยได้เล่นน้องคอนกับฮิตายุริเอาฮิตายุริดีกว่าน้องคอนไม่ถนัดเลย
勝つぞ。こいつか。
เอาละครับ
背中は任せろ。
頼んだ。
ระวังหน้าระวังหลังให้กันครับนี่ครับไอตัวนี้เหรอสู้อะมึงเป็นตุ๊ดใช่ไหมเนี่ยฮะกันแหละสวยเรียบร้อยมาถึงก็เจอฆ่าไม่ตายเลยมึงอะเอาตะปูตอกไป มามาถึงกูจะเล่นมึงเฮ้ยโดนเหมือนกันวะเดี๋ยวเดี๋ยวจัดไว้จัดไว้เมื่อกี้มึงอัดกูยับเลยอืมอืมโดนยับมึงโดนยับเงี้ยโดนยับมึงโดนยับอืมเชี่ยเอ้ยอืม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 แม่งท่าทำมาหากินมามาอืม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 เรียบร้อยชนะอ่ะได้เล่นฮิตายุริกับน้องคอนอีกแล้วก็ฮิตายุริอยู่ดีแหละไป
これでいいのか？勝つぞ。
หน้าหลังเลยจังหวะมาถึงก็โดนสวนเลยวะมึงเก่งขึ้นเหรอฮะฮะหืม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 โอ้โหเฮียมึงก็รีบไปบางทีอะน้องค้อนน้องค้อนบางทีก็รีบไปนะมาหืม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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหืม ไอเวนี่แม่งอื้อหือแม่ง สิ่งเขาบอกว่าเกมนี้ว่าเป็นเกมที่กากผมว่าเชื่อแล้วเกมแม่งกากจริงอื้อหือ คือตัวนี้คือไม่สนใจอะไรทั้งนั้นอะอืม อื้อหือเกมกากจริงๆนะครับ อืมอืมอืมแต่เราเล่นเอาเนื้อเรื่อง มา อืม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  มาเดี๋ยวรอนี่มึง โอ้โห เชี่ยมึงเก่งหรอแบบว่าให้อีกระเทยนี่ อือหืออืม อืมอืม กันก่อน อืม อืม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  ต่อยชนะ ล่วงไปตัวแล้วเหลืออีกตัวหนึ่งใช่ไหม มา จะอยู่ที่วิ่งไปดิ วิ่งไปเดี๋ยวไม่ต้องวิ่งไปกระทืบมันก่อนกูจะกระทืบมึงอืม อืมเรียบร้อยครับ เจอข้าไม่ตายไอ้นี่มึง เน่า ดีด เรียบร้อย ชนะครับ เอาเข้าคาซีนวะ อิตาตุริเอา เอา เอาละครับ ตะปูกับชกครับตะปูกับหมัดครับเรียบปัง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  เรียบร้อย เฮ้ย ดีดนิ้วครับ
まだこっちは見せてなかったよ。
ลาก่อนนะวิญญาณคำสาป ชัวร์เรียบร้อย นี่เป็นไปไม่ได้
こいつなんで消えない。
นี่มัน
まだ生きて。違う。
อ๋อ มีเลือดเหรอ
霊じゃない。
วิญญาณคำสาปมีเลือด
肉体があるんだ。
อ๋อ
すまん、ケチず。
แม่งแค้น
てやれなくて。だが、必ず私が敵を。
釘崎。せかすな。
あの女、飛ばされた私の腕で一体何を。
คือมันไม่คิดว่าจะแพ้เด็กพวกนี้นะครับผม
友なり。
อุ๊บเขาให้เรียบร้อยโอ้ เรียบร้อยครับ
返しの術式ではなかった。
เอาแล้วพระเอกจับต่อ
ごめん。
ลาก่อน ซัดไปครับพระเอกโป้ง อือหือทะลุ เรียบร้อย ชนะครับ ชนะแล้ว โอเค จังหวะนี้ก็คือเป็นการจบเนื้อเรื่องนะครับผม เอาไว้เจอกันเกมอื่นนะครับ ใครที่รอติดตาม Metal Gear กับ Devil May Cry หรือเกมอื่นๆนะครับ ก็มีการอัพลงทุกวันอยู่แล้ว โอเค ขอบคุณที่กดติดตาม กด subscribe และกดไลค์นะครับผม ก็อย่าลืมพาคนคนอื่นมาช่วยกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับ